นี่คือร้านขายปลากัดนะครับ นี่คือเจ้าของร้านหน้าตาเขา ชื่ออะไรครับ
จ๊อด
ชื่อจ๊อดนะครับ คิดว่าจะขายปลากัดได้ไหมครับ
ได้
ได้ ตัวไหนครับที่คิดว่าจะขายได้เป็นตัวแรกของร้านนี้ ชี้ดิครับชี้ฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูปลากัดของคุณจ๊อดกันนะครับ เมื่อเช้านี้เขาเพิ่งจะให้อาหารปลา เป็นอะไรครับ เมื่อเช้าอาหารปลาคือ
ลูกอยู่
ลูกยุง เอามาจากไหนครับ ไปเอามาจากไหนลูกยุง
หลังบ้าน
หลังบ้านนะครับ มีอยู่หลังบ้านเขาเองนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน ปลาของเขานั้นมีหลายชนิดมาก นี่ก็คือปลาพาวเทลนะครับ นี่สีฟ้า สีเขียว สีแดง นี่ปลาหม้อกัดเก่งมากนะครับ นี่สีเขียว ผสมสีแดงด้วย นี่เป็นปลาจีน มีสาหร่ายให้มันอยู่ด้วยนะครับ ราคาจะแปะที่ข้างขวด ต่อไป ตัวนี้ สีเหลืองกับสีน้ำเงิน นี่สีเขียว ไหนคุณจ๊อดคุณเอาไอ้ตรงที่กั้นปลาออกมาสิครับ
นี่
จะได้รู้ว่าปลาเราสวยแค่ไหน
นี่ไง
ที่กั้นปลานะครับ โชว์ ให้ลูกค้าเห็นหน่อยนะครับว่าปลาสวยแค่ไหน เอาละครับ ดึงออกเลยเลยครับ นี่ตัวนี้ ตัวนู้นก็ดึงออกด้วย เป็นไงครับ โอ้พองใส่กันแล้วครับ หางสีเหลือง หางสีน้ำเงิน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูปลาจีน จีนนี่ สีแดงสด อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ดูครับตัวไหนบ้าง ตัวนี้ก็สวย โอ้โห นี่ก็ปลาจีนสีแดงนะครับ สีแดงสด นี่สีเหลือง ฮาล์ฟมูน หางใหญ่ ต่อไปนี่ก็ half moon ครับ half moon สีแดง
ปลาจีน
ตัวสุดท้ายก็คือปลาจีน โอ้โห เดี๋ยวเรา ไปดูหน้าบ้านของคุณจ๊อดนะครับว่า ทำไมเขาถึงมีร้านขายปลากัดอยู่หน้าบ้าน เพราะว่า หน้าบ้านของเขาไหนคุณพาเดินไปดูเลยครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนของเขานะครับ นี่คือโรงเรียนที่เขาเรียนนะครับ เนี่ยนะครับ คือร้านขายปลากัดของเขานั้นอยู่หน้าบ้าน และหน้าบ้านนั้นอยู่หน้าโรงเรียน บ้านหนองสองห้อง ตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี เป็นทำเลที่ดีมากนะครับ นี่ตอนนี้เขามานั่งอยู่บนเปลแล้วนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับไปชวนเพื่อนมาซื้อปลาด้วย เดี๋ยวนี้เขาจะไปชวนเพื่อนมาซื้อปลาครับ วันนี้ก็คือวันที่ 9 ตุลาคม 2554 นะครับ เป็นวันที่ฤกษ์ดีมากเพราะว่า มีลูกปลาหางนกยุงเกิดหลายตัวไหนคุณจ๊อดพาไปดูลูกปลาหางนกยุงที่เกิดที่ครับ วันนี้ ปลานกยุงนะครับ มีเกิดใหม่ด้วยนะครับ ดูปลานกยุง นี่นะครับปลานกยุง สีสวยสด มีลูกปลาเกิดใหม่
ไงลูกปลา
ไหนครับลูกปลา อ๋อนี่ครับลูกปลา ซูมเข้าไปใกล้นะครับจะได้เห็นลูกปลา โอ้โห เนี่ยครับลูกปลา ที่ว่ายอยู่เนี่ยเพิ่งเกิดวันนี้เองนะครับ พอ มาถึงที่อุบลนะครับเดินทางมาประมาณ 8-9 ชั่วโมงเนื่องจากมีน้ำท่วมนะครับ พอมาถึงที่อุบล ตัวแม่ปลานั้นก็ คลอดลูกเลยนะครับได้ลูกประมาณ20 ตัวนะครับ ปลาหางนกยูงพันธุ์นี้เนี่ยซื้อมาคู่ละ250มาถึงวันนี้ก็ได้ลูกปลา ประมาณ20 ตัวนะครับ เป็นวันที่ฤกษ์ดีมากนะครับสำหรับการเปิดร้านขายปลา โอเคครับ ตกลงวันนี้จะขายได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ได้นะครับ